คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ spadegaming มีอะไรดีครับ ตรงนี้ครับ Fishing War ครับ ผมงบ อ่า วันนี้ครับ หกร้อย ครับ ผมจะไปที่ห้องจูเนียร์ครับ ยิงไปเลยฮะ หนึ่ง หนึ่งบาทห้าสิบดี อ่ะ ห้าสิบดีกว่า เดี๋ยวเรารอ พวกตัวช่วยอ่ะ พวกตัวช่วยทั้งหลายมาเราให้เล่นนะ สองบาท อะไรเงี้ย ไปครับ ยิงไปเลย นี่ตัวช่วยมาครับ เราต้องไปสองบาทนะ ยิงไปครับ โอ้โห ยากมาก โอ้โห โอ้โห
เจ้าสมควรได้รับขโมย
โอ้โห วันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ได้ที่สี่บาทนะ กดไม่ทันที่จะเพิ่มไปอยู่แล้ว ลูกศร ลูกศร เออ สามร้อย คูณสามร้อยไปเลย นี่ คำคำเรียกร้องพันสองครับ บวกไปแล้ว เท่าตัวครับ เท่าตัวครับ นี่ทีนึงจะเป็นยังไง โอ้โห หายเลยดิทีนี้ หายไปเลยดิ
เจ้าสมควรได้รับขโมย พรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
หายไปเลยดิ โอ้โห ตายแล้ว
เจ้าสมควรได้รับพรไร้สิ้นสุดจากองค์ราชา
โอ้โห ตายแล้ว เสียดายนะ พันสี่นะเมื่อกี้ครับ หายไปเลยนะ พันสี่ เออ ดูดิ จะหยุดอยู่แล้วเนาะ โอ้โห ของดีๆมานี่จะหยุดอยู่แล้ว ไอที ไปครับ เล่นไป
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ไปครับ ไปเรื่อยๆ เราไปเรื่อยๆครับ ยังไม่หมดหวังครับ เอ้า เนี่ยผมเบื่ออย่างนี้มากๆเลย เอามาแบบนี้ โอ้ โหแล้วไม่ตายด้วยดิตัวเล็กตัวน้อยนะไม่ตาย ตายตายตายเราจะตายดูดูแล้วเนาะ เออเนี่ยครับเพราะว่าแล้วเวลาเราได้แล้วให้เราหยุดนะแล้วเราไม่หยุดนะเนี่ยคือการไปต่อครับมันเป็นแบบนี้นี่เองนะ นี่คือการไปต่อนะครับ เราจะไม่เหลืออะไรเลย ข้อควรระวังนะครับ ยากมากครับไปแล้วครับไปแล้วตอนนี้ไปแล้วนะ โอเคครับ ตายไม่ตาย โอเคครับเนี่ยมันเป็นซะแบบนี้เมื่อกี้มาพันสี่นะครับแล้วเราไม่หยุดนะมันก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ก็ต้อง ถอยทัพก่อนครับ ต้องถอยทัพแล้วครับ โอเควันนี้ต้องขออภัยครับไม่มีทีเด็ดให้ดู ต้องสงบศึกกับเขาไปก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ